แล้ววันนี้ได้ฟังไหมสามคนแรกของคุณ
ฟังครับ
เป็นยังไงบ้าง
หินอีกแล้วครับผม
โอ้เมื่อสักครู่นี่บอกเลยหนามเตยได้รับคำชมจากคณะกรรมการไปเยอะมากมันทำให้เรากดดันไหม
กดดันครับผมแต่ว่าผมทำเต็มที่ของผมทุกรอบครับ
งั้นวันนี้เตรียมเพลงอะไรมา
วันนี้ นำเพลงคนสวยใจดำมาครับ
ใบหน้างามงามไม่น่าใจดำเลยแก้วตา ดำเหมือนน้ำยอมผ้า ไม่เวทนาพางเลยจอมขวัญ เคยเขียนจอมอ ส่งไปขอรักอยู่ทุกวัน กลับไม่รักคนบ้านเดียวกันไปผูกสัมพันธ์หนุ่มกรุงชื่นใจ
ก็ชื่นชม ลีโอมากว่า ลีโอสู้ยิบตาสมที่เป็นเป็นแชมป์จริงๆหนูแบบ หนูเจ๋งมากอะลูก อ่าหลังสโลนะพี่หนึ่งครับ
ใช่หลังสโล
ค่ะ
ทะเลทรายตั้งแต่นั้นมาจนทั้งจบคือหลังสโลนะ นี่คือลีโอจริงๆลีโอตอนเป็นแชมป์อยู่สิบสมัยจริงๆเลย
<clears throat>
แต่มาดูก่อนหน้านี้นิดหนึ่งนะลูกแต่สิ่งที่มันเห็นชัดที่สุดตอนขึ้นสองคำแรก
อืม
ใบหน้างามๆไม่น่าใจดำเลยแก้วตา ทั้งสองท่อนเลยทั้งสองใบหน้างามๆใบหน้าใจดำเลยแก้วตา มันเป๋
ใบหน้างามงามไม่น่าใจดำเลยแก้วตา
เอาเป็นนั้นว่า วันนี้สิ่งที่สร้างความหนักใจอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่นักร้องทั้งสามสี่คนหรอก
อืม
หนักใจกันเองแล้ว
อยู่พวกเราเนี่ย
พวก
ล่ะตอนนี้
พวกเราเนี่ย
พวกเรานี่แหละ
ใช่ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวมาลุ้นกันลูกว่าลูกจะเป็นยังไง